สวัสดีและขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านนิยาย by กุหลาบแก้วค่ะ การรับฟังนิยายเสียงเรื่องขอให้รักของฉันคือเธอตอนต่อไป กุหลาบแก้วขออนุญาตแนะนำพื้นที่สำหรับการสนับสนุนผลงานกันสักครู่นะคะ หากท่านใดสนใจอ่านนิยายของกุหลาบแก้วในรูปแบบของ ebook สามารถเข้าไปได้ที่ mebmarket.com แล้วพิมพ์คำว่ากุหลาบแก้วค่ะ หรือไม่ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MEB มาไว้ในมือถือ แล้วพิมพ์คำค้นหาว่ากุหลาบแก้วเช่นกัน เมื่อพิมพ์แล้วก็จะมีนิยายของกุหลาบแก้วหลายเรื่องมาให้เลือกอ่านกัน ถ้าชอบเรื่องไหนก็สามารถสนับสนุนดาวน์โหลดผลงานกันได้นะคะ แต่หากยังไม่แน่ใจสามารถดาวน์โหลดตัวอย่างมาอ่านกันก่อนได้ค่ะ ก่อนรับฟังนิยายเสียงกุหลาบแก้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ และต่อจากนี้ไปเรามารับฟังนิยายเสียงเรื่องขอให้รักของฉันคือเธอตอนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ขอให้รักของฉันคือเธอตอนที่ 27 วันพักผ่อน หมอนทองเปิดประตูห้องนอนของเขาช้าๆ เมื่อเห็นว่าปราดไม่ยอมออกมาจากห้องเสียทีทั้งที่ตอนนี้สายมากแล้ว ตามปกติเขามักจะตื่นตั้งแต่เช้ามืดเพื่อออกกำลังกาย แต่วันนี้กลับเงียบผิดปกติเลยทำให้เธอรู้สึกเป็นห่วง หมอนทองเดินมาหยุดที่ข้างเตียงแล้วขมวดคิ้ว ปราดยังคงนอนอยู่บนเตียงและหลับสนิทด้วย เธอเอื้อมมือไปแตะที่หน้าผากของเขาเพราะกลัวว่าจะไม่สบาย แต่อุณหภูมิในร่างกายก็ปกติ ตัวไม่ร้อน สักพักหญิงสาวเลยตัดสินใจเขย่าแขนคนที่กำลังหลับเบาๆ คุณปราดสายมากแล้วนะ ตื่นเถอะ นอกจากคนบนเตียงจะไม่ยอมลืมตาแล้ว เขายังรวบเอวและดึงเธอลงมานอนบนเตียงเดียวกันด้วย คุณปราดทำบ้าอะไร หมอนทองถามแต่ไม่กล้าขยับตัว เพราะปราดเอาหน้ามาแนบที่หน้าท้องเธออยู่ตอนนี้ อย่ากวนจะนอน เขาพูดเสียงอู้อี้ แล้วจะมานอนบนพุงฉันทำไม ก็มันนิ่มดี ไม่น่าเชื่อนะว่าหน้าท้องแบบนี้จะนิ่มน่านอน จะบ้าหรือไง คนนะไม่ใช่หมอน ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลย วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ วันนี้วันหยุด แล้วผมก็รู้ว่าวันนี้คุณก็หยุดเหมือนกัน คุณไม่ได้ไปเรียนจัดดอกไม้ คุณมารู้ตารางเรียนฉันได้ยังไง หมอนทองถามด้วยความสงสัย ผมรู้ทุกเรื่อง ถ้างั้นตอนนี้คุณจะนอนใช่ไหมคะ ใช่ เดี๋ยวสายๆค่อยออกไปขับรถเล่นกัน ขับรถเล่น หมอนทองทวนคำอย่างประหลาดใจอีกหน ใช่ คุณมีรถเหรอคะ ตอนมาเรามาเครื่องบินไม่ได้เอารถมานะ ผมเพิ่งเช่าแบบเปิดประทุนมาด้วยนะ ดังนั้นอย่ารบกวนเวลานอนของผม ขอนอนต่ออีกสักพัก แล้วค่อยไปนั่งรถเล่นกัน คุณก็นอนดีๆสิคะ ลุกขึ้นมานอนให้มันดีกว่านี้ หมอนทองเข้าใจแล้ว และอยากให้เขาขยับตัวเพื่อที่จะได้นอนได้สบายๆ นอนแบบนี้ผมก็สบาย ชายหนุ่มยังไม่ยอมขยับ สบายคุณแต่ไม่สบายฉัน สบายสิ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นอนเฉยๆเท่านั้นเอง เขายังคงหลับตาพูดเหมือนเคย แต่ไม่มีแต่ผมง่วง เขาตัดบท หมอนทองเลยได้แต่ถอนหายใจ เพราะทำอะไรไม่ได้ นอกจากนอนเป็นหมอนให้พ่อตัวดี ปราชญ์พาคู่หมั้นออกมาขับรถเล่นชมวิว หมอนทองเอามือจับหมวกของตัวเองเอาไว้เมื่อเห็นว่ามันทำท่าจะปลิว เพราะว่าปราชญ์เอาหลังคารถลงหลังจากที่หยุดจอดรถให้เธอถ่ายภาพข้างทาง และการเอาหลังคาลงนั้นทำให้เธอต้องนั่งจับหมวกตลอดเวลาเนื่องจากเกรงว่าหมวกใบเก่งจะลอยไปตามลม จอดรถทำไมคะ หมอนทองถามเมื่อจู่ๆเขาก็จอด คุณนั่นแหละทำให้ผมจอด ฉันเหรอ ฉันทำอะไรผิดอีกล่ะ เธอถาม จะทำอะไรของคุณ หมอนทองโวยวายเมื่อปราชญ์ขยับตัวเข้ามาใกล้ แล้วจู่ๆเขาก็โน้มใบหน้าลงมาที่ซอกคอขาวเนียน แนบแน่นอยู่อย่างนั้นไม่พูดไม่จา ทำเหมือนจะสูดดมเอาความหอมเข้าไปให้เต็มปอด คุณ หมอนทองเอามือจับต้นคอของตัวเองอย่างงงๆ มองคนที่ทำอย่างหาเรื่อง คุณปราชญ์ คุณมันฉวยโอกาส ปราชญ์พยายามระงับความปรารถนาที่เกิดขึ้นกับตัวเองในขณะนี้อย่างสุดความสามารถ เพราะเพียงแค่เห็นต้นคอขาวเนียน และได้จูบพร้อมได้สูดกลิ่นหอมของร่างกายหมอนทองเข้าไป อารมณ์เขาก็พลุ่งพล่านเสียแล้ว ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่ผมพามาขับรถเล่นก็แล้วกัน เขาพูด ทำเอาคนฟังอ้าปากค้าง ปราชญ์จึงใช้มือดันไปที่คางของเธอเพื่อให้เธอหุบปากลง พูดบ้าๆ คุณคิดว่าฉันเป็นอะไร อยากจะจูบก็จูบ อยากจะหอมก็หอมง่ายๆงั้นเหรอ ตอนนี้หมอนทองทั้งโกรธทั้งอาย ก็ต้นคอคุณทำให้ผมเสียสมาธิ มันก็ต้องลงโทษสิ เขาแก้ตัว แต่ดูเหมือนจะยิ่งทำให้คนฟังหน้าบึ้งกว่าเดิม ฉันเป็นผู้หญิงนะ ถึงจะเป็นคู่หมั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณนึกอยากจะจูบก็จูบ จะลูบคลำเวลาไหนก็ได้ คุณควรเลือกสถานที่บ้าง นี่มันกลางถนนไม่อายหรือไง มันเป็นเรื่องธรรมดา ใครๆเขาก็ทำกัน ทำไมจะต้องอาย เขาตอบหน้ามึน หมอนทองจึงระดมทุบไปที่อกของปราชญ์หลายที แรงของเธอไม่ได้เบาสักนิด กำปั้นน้อยๆทำให้เขาเจ็บได้เหมือนกัน และเพื่อป้องกันให้ปลอดภัยจึงต้องรวบตัวเธอเข้ามากอดไว้ ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ หญิงสาวโวยวายเมื่อตกอยู่ในอ้อมแขนของเขา และยิ่งพยายามดิ้นเท่าไหร่ ปราชญ์ก็ยิ่งกอดรัดแน่นขึ้นเท่านั้น บอกให้ปล่อย เธอออกคำสั่งเสียงเข้มอีกครั้ง ปล่อยคุณก็หาเรื่องทุบผมอีกนะสิ ดังนั้นไม่ปล่อย ก็คุณทำให้ฉันโมโหทำไม คุณฉวยโอกาสกับฉัน มันสมควรโดนทุบไหม หมอนทองทำท่าจะทุบแต่ก็ทำไม่ได้ ขอเตือนถ้าทุบอีกผมจูบ ปราชญ์เสียงแข็งบ้างแล้ว คุณไม่กล้าหรอกนี่มันกลางถนน ถึงจะอยู่ในรถแต่คุณไม่ทำแน่ คนอย่างคุณชื่อเสียงเป็นเรื่องสำคัญ คุณจะไม่ทำอะไรให้ตัวเองเสียชื่อ เธอพูด อย่าท้า ไม่ได้ท้า เพราะถ้าขืนทำอย่างที่พูดน่ะ ได้เป็นข่าวดังแน่ ปราชญ์นับ1 ถึง 10ชั่งน้ำหนักในหัวใจตัวเอง และในที่สุดเขาก็ทำตามที่หัวใจเรียกร้อง ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ต้องการแค่จูบเพื่อให้หมอนทองรู้ว่าคนอย่างปราชญ์พูดจริงทำจริง หมอนทองไม่คิดเลยว่าปราชญ์จะกล้าทำเช่นนี้ รสจูบที่เย้ายวนกับความฮึกเหิมทำให้เธอเคลิ้มตามไปในที่สุด นาทีนี้ต่อให้ที่นี่เป็นอเวจีทั้งปราชญ์และหมอนทองก็ไม่สนแล้ว เพราะทั้งคู่กำลังมีความสุขกับความหอมหวานที่ต่างฝ่ายต่างมอบให้กันอย่างไม่มีใครยอมใคร คุณ เสียงของใครคนหนึ่งดังขึ้น คุณมาจอดรถจูบกันแบบนี้ได้อย่างไรครับ นี่มันถนนนะไม่ใช่ที่บ้านหรือโรงแรม เจ้าหน้าที่ตำรวจเอ่ยเสียงเข้มพร้อมตักเตือนตามหน้าที่ แต่แล้วเมื่อเห็นหน้าของปราชญ์ชัดๆนายตำรวจคนนี้ก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจ ส่วนหมอนทองอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหน ขอโทษครับ นักแสดงหนุ่มพูดออกมาอย่างสุภาพ คุณคือดารานี่ ดังด้วย นายตำรวจคนนั้นเปลี่ยนท่าทีเมื่อเจอดาราคนโปรด ผมขอลายเซ็นคุณได้ไหมครับ ได้ครับ คุณอยากจะถ่ายภาพกับผมด้วยไหม นายตำรวจยิ้มพร้อมทั้งพยักหน้ารับทันที ปราชญ์ก็เลยทำตามที่อีกฝ่ายต้องการ ผมดีใจที่ได้พบคุณนะครับ แต่ขอเตือนสักเรื่อง คุณไม่ควรมาจอดรถจูบกันบนถนนแบบนี้ คุณต้องระวังให้มาก ผมพยายามสุดความสามารถแล้วครับ แต่คู่หมั้นของผมอาละวาดซะใหญ่โต เพราะโกรธที่บอกว่าเธอไม่สวยเหมือนบรรดานางเอกที่ร่วมแสดงด้วย เธอกลัวว่าผมจะไม่รัก พอผมบอกว่าล้อเล่น เธอก็ไม่เชื่อ ผมก็เลยต้องแสดงให้เห็นว่ารัก เลยต้องจูบให้รู้ตรงนี้ไปเลย ปราชญ์พูดเสียงดังฟังชัด ส่วนหมอนทองอ้าปากค้างเมื่อได้ยินคำแก้ตัว ไม่คิดว่าปราชญ์จะกล้าพูดอะไรแบบนี้ออกมา คุณเป็นคนสวยนะครับ คุณผู้หญิง ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่าเขาจะไม่รักคุณเลยครับ นายตำรวจหันมาพูดกับหมอนทองด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ซึ่งเจ้าตัวก็ได้แต่ยิ้มรับ แล้วก็ก้มหน้าหลบตาด้วยความอาย ได้ยินแล้วใช่ไหม ต่อให้คุณไม่สวยผมก็ไม่ทิ้งคุณหรอก อย่าคิดมากสิ ปราชญ์หยอดเสียงหวานในตอนท้าย ก่อนที่จะหันมาพูดคุยกับนายตำรวจต่ออีกสักพัก แล้วก็ขับรถต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หมอนทองยังเจ็บใจไม่หาย อยากจะอาละวาดเหลือเกิน แต่ก็ต้องอดใจเอาไว้ เธอไม่สามารถทำอะไรได้ในตอนนี้ เพราะเขากำลังขับรถ การทะเลาะกันเวลาขับรถไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำ เพราะมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัย ดังนั้นสิ่งที่ทำได้คืออดทนและรอ รอเมื่อถึงที่หมาย เธอจะซัดเขาให้น่วมเลย ไม่เชื่อคอยดู ขอให้รักของฉันคือเธอตอนที่ 28 เสพติดเธอ ตลอดทางที่ผ่านมามีทิวทัศน์สวยงามให้มองไม่น่าเบื่อ แต่สักพักท้องฟ้าที่ดูสดใสก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นมืดครึ้ม อากาศเย็นลงเรื่อยๆ ให้ตายสิ ขับรถมาตั้งนาน แดดจ้าดีๆ พอเลี้ยวกลับเท่านั้นแหละ ฟ้าดันครึ้มขึ้นมาซะได้ ปราดบ่นเมื่อเห็นว่าอากาศรอบตัวไม่ค่อยเป็นใจนัก ยิ่งตอนนี้ลมแรงขึ้นและปะทะเข้าที่หน้าแรงๆ เขาหยุดรถและหยิบแว่นกันลมขึ้นมาใส่ให้ตัวเองและส่งให้เธอด้วย หมอนทองมองเล็กน้อย แต่ไม่ยอมรับแว่น ปราดมองคนที่ตั้งใจที่ตั้งท่ายียวนอยู่อย่างอ่อนใจ เมื่อเห็นเธอนิ่งเขาก็เลยสวมให้ซะเลย หมอนทองทำท่าจะถอด แต่แล้วก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นสายตาดุๆที่จ้องมา อย่าคิดแม้แต่จะถอดไม่อย่างนั้นโดนแน่ เขาขู่เสียงเข้ม คุณนั่นแหละจะโดนให้ถึงที่พักก่อนเถอะ คุณโดนแน่ เธอขู่กลับบ้าง แต่คนฟังดูเหมือนจะไม่เกรงกลัวเลยสักนิด จะทำอะไรผม จะลงโทษผมอย่างไร ก็จับคุณกดลงบนเตียง จากนั้นก็ หมอนทองเว้นวรรคและทำท่าให้น่ากลัวแต่ คุณจะทำได้จริงเหรอ ปราดสวนขึ้นมาพร้อมหัวเราะ จริง แต่คิดไปคิดมาไม่ทำดีกว่า ทางที่ดีฉันไปหาพวกบาร์โฮสหล่อๆถ้าจะตื่นเต้นกว่า หมอนทอง อย่าคิดในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณทำอย่างนั้นกล้าที่จะนอกใจ ผมขอแช่งคุณ คุณจะต้องเป็นสาวแก่ขึ้นคานไม่มีใครเอา คุณจะพ้นคำสาปแช่งก็ต่อเมื่อ ได้รับจุมพิตจากรักแท้เท่านั้น ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะผมจะคอยกันท่าไปชั่วชีวิต ปราดพูดสีหน้าขึงขัง หมอนทองเม้มปากแน่น เธอเจ็บใจ เม้มแน่นเกินไปแล้ว ปากบางๆเม้มแบบนี้มันจะแดงนะ พอแดงมันก็ทำให้ผมเกิดอารมณ์บางอย่าง อารมณ์บ้าอะไรของคุณ อารมณ์กลัดมันอยากจูบคุณไง ไม่ใช่จูบถอนคำสาปนะ จูบของผมจะยิ่งทำให้คำสาปศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น เพราะมันไม่ใช่จูบแห่งรักแท้ ปราดหัวเราะเบาๆที่ได้ยั่วโมโห จำคำพูดของคุณเอาไว้นะ จำไว้ให้ดี สักวันคุณจะต้องถอนคำพูด หมอนทองจ้องหน้าคนพูด อยากจะเอาชนะเขาอย่างที่สุด เวลาคุณโกรธนี่สวยนะ ชายหนุ่มพูดน้ำเสียงอ่อนโยนขึ้น แช่งฉันแล้วจะมาชม คิดว่าจะหายโกรธหรือไง หมอนทองต่อว่าพร้อมทั้งหันหน้าหนี ฉันว่าแทนที่จะมาสนใจความสวยของฉัน คุณน่าจะรีบขับให้เร็วขึ้น ฝนน่าจะใกล้ตกแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำสายฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมา ปราดถอดเสื้อคลุมของตัวเองอย่างระมัดระวัง เพราะต้องขับรถไปด้วย คลุมหัวไว้ซะ เดี๋ยวโดนฝนแล้วจะเป็นหวัด เขาออกคำสั่ง พร้อมทั้งกดปุ่มนำหลังคาที่เก็บเอาไว้ขึ้นมาคลุมตามปกติ เอาหลังคาขึ้นแล้วไม่ต้องคลุมหรอก คุณต้องใช้ ตัวสั่นขนาดนี้หนาวแน่ หญิงสาวมองหน้าเขาเล็กน้อย ก่อนจะยอมเอาเสื้อคลุมมาใช้ในที่สุด ปราชญ์กางเสื้อคลุมออกเพื่อใช้มันกันฝนเมื่อจอดรถเรียบร้อยแล้ว ก็วิ่งเข้าที่พักไปพร้อมๆกับหมอนทอง ตอนนี้อากาศเย็นมาก หมอนทองยกมือกอดอกแน่นถึงไม่เปียกอะไรมาก แต่มันก็ทำให้เธอไม่เป็นสุขนัก นักแสดงหนุ่มคว้าเอวคู่หมั้นสาวแล้วดึงเข้ามาหาตัวเองเพื่อกอดเอาไว้ เจ็บนะ ปราชญ์เค้นไรฟัน เมื่อถูกหมอนทองหยิก เจ็บก็ปล่อยเอวฉันสิ หมอนทองหยิกสุดแรงไม่ยั้ง แต่นั่นยิ่งทำให้เขากอดเธอแน่นขึ้น ไม่สนใจหรอกว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกอย่างไร จิบบรันดีหน่อย มันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ปราชญ์พูดพร้อมทั้งส่งแก้วน้ำสีอำพันให้ ฉันไม่ชอบบรรยากาศอึมครึมแบบนี้ มันเป็นอะไรที่ไม่น่าพิสมัยเลยสักนิด พูดจบหมอนทองก็จิบบรันดีช้าๆ เมื่อได้ลิ้มรสชาติของมัน เธอก็รีบวางแก้วลงทันที ปราชญ์อมยิ้มเมื่อเห็นสีหน้าที่ดูตลกของอีกฝ่าย คุณไม่เคยดื่มอะไรพวกนี้หรอ ดื่มบ้างแต่ไม่บ่อย และไม่จำเป็นก็จะไม่ดื่ม เธอสารภาพตามตรง คุณเหมือนพวกปาร์ตี้เก่งเที่ยวเก่งแต่กลับไม่ชอบดื่มเนี่ยนะ ฉันเที่ยวบ้างแต่ก็ไม่บ่อย เที่ยวพอเป็นพิธีก็เท่านั้น ฉันไม่ชอบเที่ยวกลางคืน ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบเสียงดังๆ แล้วก็ไม่ชอบกลิ่นบุหรี่ แล้วเวลาสังสรรค์บ่ายเบี่ยงเรื่องการดื่มอย่างไร เขาชวนคุยต่อ ไม่ได้บ่ายเบี่ยง ฉันก็ดื่มบ้างค่ะ แต่จะเป็นพวกไวน์หรือไม่ก็แชมเปญ หรือไม่ก็พวกที่มีแอลกอฮอล์น้อยๆ และไม่ดื่มเกิน5แก้ว หายากนะ แบบคุณเนี่ย คุณโชคดีมากที่หาฉันเจอ ความจริงฉันชอบเที่ยวอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ หรือเที่ยวตอนกลางวันมากกว่ากลางคืน ในความรู้สึกของฉัน กลางคืนมันคือช่วงเวลาของการนอน ดูเหมือนเราจะคิดเหมือนกันในเรื่องนี้ คุณไม่เที่ยวกลางคืนเหรอ เวลาไปทำงานที่ต่างๆ ก็มีเลี้ยงหรือปาร์ตี้กันต่อนี่ หมอนทองถามบ้าง ถ้ามีงานแบบนั้นผมก็อยู่ในงานนั่นแหละ แต่ก็ไม่อยู่ดึกมาก ผมมีตารางการกินการนอนและการออกกำลังกายที่ต้องทำให้ตรงเวลา ชายหนุ่มเอ่ย เสียงฟ้าร้องคำรามทำให้หมอนทองยกมือขึ้นปิดหู ส่วนปราชญ์ก็คว้าตัวเธอเข้ามากอด หายตกใจแล้วใช่ไหม ปราชญ์ถามเสียงเบา เสียงฟ้าร้องเมื่อกี้มันดังมาก ดูก็รู้ว่าเธอตกใจมาก ไม่แล้วล่ะ ฉันดีขึ้นแล้ว จำไว้นะหมอนทอง อยู่กับผมไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจอะไรทั้งนั้น ผมจะปกป้องคุณเอง คำพูดประโยคนี้ทำให้คนฟังใจเต้นแรง ส่วนคนพูดรีบเม้มปากเมื่อรู้ว่าตัวเองหลุดพูดอะไรที่ไม่ควรออกมาซะแล้ว ได้เวลานอนแล้ว คุณควรเข้านอนให้ตรงเวลา พรุ่งนี้ตื่นมาออกกำลังกายกับผม ฉันไม่ออกกำลังกายกับคุณแน่ เธอยังจำตารางออกกำลังกายสุดโหดของเขาได้ คุณต้องทำโดยไม่มีข้อต่อรอง คุณบังคับฉันไม่ได้ ผมทำได้ทุกครั้งนะ รู้ตัวไหมว่าเป็นคนชอบบงการคนอื่น คุณไม่ใช่คนอื่นนี่ คุณเป็นคู่หมั้น และถ้าไม่อยากทำ คุณจะถูกจูบเอานะ ปาดรู้ว่าต้องขู่คำไหน หมอนทองถึงจะยอมอ่อนให้ อย่ามาขู่ ลองจูบสิ คราวนี้แม่จะกัดให้ดู หมอนทองไม่หวั่น สถานที่เช่นนี้เธอพร้อมจะสู้ตาย จะกัดจริงเหรอ เขาถาม พร้อมยื่นหน้าเข้ามาใกล้ซะจนเธอรู้สึกใจคอไม่ดี จริง หมอนทองใจแข็งตอบ ที่ผ่านมาไม่เห็นจะกัดเลย ดูเหมือนว่าจะเคลิ้มไปด้วยทุกครั้ง ปราดยั่วด้วยรอยยิ้ม ใครบอก ฉันตั้งตัวไม่ทันต่างหาก หมอนทองแย้ง ถ้าอย่างนั้นแน่ใจนะว่าจะกัด ปราดไม่พูดมากแต่ทำจริง เขาจูบหมอนทองด้วยความเร่าร้อน แม้แม่ทุเรียนคนสวยจะพยายามต่อต้าน และแสดงอาการว่าจะกัด แต่สุดท้ายมันก็จบลงที่การควบคุมของเขาเช่นเคย ไม่เห็นคุณจะกัดแบบที่ขู่เลย เขาล้อเลียนเสียงนุ่ม ใครจะไปทันเล่ห์เหลี่ยมของคุณล่ะ หมอนทองหน้าแดงจัดราวกับลูกเชอรี่ เมื่อไหร่จะเลิกเขิน ชินได้แล้ว เขาพูดเสียงแผ่วเบา ว่าแล้วก็อยากจูบอีก ฉันไม่หน้าด้านเหมือนคุณนี่จะได้รู้สึกเฉยๆเมื่อถูกจูบ เธอต่อว่า รู้ไหม ผมติดใจที่จะจูบคุณแล้วนะ เรียกว่าเสพติดดีกว่า ปราดสารภาพตามตรง พูดบ้าๆ ยิ่งเขาพูดแบบนี้หมอนทองก็ยิ่งหน้าแดงมากขึ้น บอกตรงๆ ผมอยากจูบคุณทุกครั้งที่มีโอกาส ใครมันจะไปยอมให้คุณทำแบบนั้น ทำไม เพราะมันไม่ใช่จูบแห่งรักแท้ไง หมอนทองย้อนมานึกถึงคำสาปแช่งของเขา ถามหน่อยที่คุณจูบฉัน คุณต้องการอะไรกันแน่ จูบเพราะอยากจูบไม่มีอะไรแอบแฝง เขาพูดตรงๆ แต่มันช่างเป็นคำตอบที่ทำให้คนฟังรู้สึกจี๊ดที่หัวใจ คุณมีความรู้สึกอย่างอื่นอีกไหม หมอนทองอยากจะบ้า บทปราชญ์จะมึน เขาก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง ทำไมต้องคิดต้องมีคำถามด้วย จูบเพราะอยากจูบ เข้าใจไหมหมอนทอง ปาดเองก็เริ่มจะหงุดหงิด รู้ว่าคำถามที่หมอนทองต้องการคำตอบนั้นคืออะไร แต่เขายังไม่พร้อมที่จะตอบเธอในเวลานี้ ขอให้รักของฉันคือเธอตอนที่ 29 สารภาพความในใจ ฉันเป็นผู้หญิงนะ คุณไม่รู้หรือไงว่าผู้หญิงคิดมากเรื่องนี้ ผู้หญิงที่ผมเคยจูบมา ไม่เคยเห็นมีใครถามแบบนี้ นั่นเพราะฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ผ่านมาของคุณไง รู้ไหมว่าสำหรับฉันจูบมันสำคัญมาก ฉันเฝ้าคิดมาตลอดว่าตัวเองจะได้จูบกับคุณ และจูบแรกของฉัน มันจะเป็นจูบแห่งรักแท้ แต่ทุกอย่างมันไม่ใช่อย่างที่คิดเลยสักนิด หมอนทองพูดเสียงเบา น้อยใจผู้ชายตรงหน้าเหลือเกิน แล้วอย่างไรต่อ ปราชญ์เหมือนไม่ใส่ใจในความรู้สึกของหมอนทองเลย คุณยังจะกล้าถาม ก็มันไม่หยุดแค่นั้นไง แล้วมันเป็นยังไง เพราะทุกครั้งที่ โอ๊ย คุณจะมาถามอะไรฉัน หมอนทองตวาดใส่ เมื่อถูกรุกด้วยคำถามที่แสนจะตอบยาก คุณคิดว่าฉันเป็นก้อนหินไม่มีความรู้สึกหรือไง ยิ่งใกล้ชิดคุณมากขึ้น คุณคิดว่าฉันจะไม่คิดอะไรเลยเหรอ เธอย้อนถามบ้าง ไม่รู้สิ ฉันคิด คิดมากด้วย ฉันไม่อยากถูกคนที่ ฉันรักจูบโดยที่เขาไม่รักฉันตอบเลยสักนิด หมอนทองระบายความอัดอั้นที่อยู่ในใจ คุณพูดอะไร ปราชญ์ฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจ คุณเป็นรักแรกของฉัน ฉันชอบคุณมาตั้งแต่อายุยังไม่15เลย มันอาจจะฟังดูแก่แดดเกินไป แต่ฉันรู้สึกแบบนี้จริงๆ ตอนที่คุณไปหาคุณย่า ฉันจะแอบมองคุณอยู่ห่างๆ พอมีโอกาสได้เข้าใกล้ คุณก็ทำเย็นชาใส่จนฉันไม่กล้าคิด แต่เมื่อคุณย่าคุณมาขอมั่น รู้ไหม ฉันไม่เสียเวลาคิดเลย เพราะมันเป็นโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดคุณ แต่ความเป็นจริงมันสวนทางกันไปหมด คุณทิ้งฉันไว้ข้างหลัง ไม่หันกลับมามองเลยหลังจากงานมั่นจบลง หมอนทองพูดความอึดอัดยังไม่ปิดบัง คุณต้องรู้สิว่าเราไม่เหมาะสมกัน ตอนนั้นคุณดูไม่ได้เลยสักนิด ถึงตอนนี้คุณจะสวยขึ้น แต่คุณก็ยังไม่เพียบพร้อมและเหมาะสมพอที่จะเป็นภรรยาของผม ปาดพูดบ้าง เหมาะสม เพียบพร้อมเหรอ คุณเอาอะไรมาวัดความเพียบพร้อมความเหมาะสม เรื่องนี้มันไร้สาระทั้งนั้น ทุกสิ่งที่คุณพูดมาจะไม่มีความสำคัญอะไรเลยถ้าคุณรักฉัน หมอนทองเสียงสั่นเครือเล็กน้อย ความรู้สึกเป็นเรื่องที่ไร้สาระ ความรักมันก็ไร้สาระ ปราชญ์พยายามระงับอารมณ์ในใจ เขาเห็นน้ำตาคลออยู่ที่ดวงตาของหมอนทอง มันบ่งบอกถึงความรู้สึกที่ตนเองพยายามจะปัดออกจากใจ คุณนั่นแหละที่ไร้สาระ ขอถามหน่อยที่จูบ คุณไม่คิดอะไรจริงๆเลยใช่ไหม ฟังนะหมอนทอง ผมจะไม่ตอบคำถามนี้ ปราชญ์เริ่มทำน้ำเสียงเย็นชา ปราชญ์ไม่อยากจะยอมรับความรู้สึกของตัวเอง เพราะถ้าทำแบบนั้น หมายความว่าเขาจะแพ้ แพ้ให้กับผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้านี้ หมอนทองนิ่ง พยายามจะไม่น้อยใจและเข้าใจเขาให้มาก รู้ดีว่าทั้งคู่ต่างกันมากแค่ไหน ถึงจะพยายามสะกดความรู้สึกมากแค่ไหน แต่ก็อดน้อยใจไม่ได้อยู่ดี คุณไม่กล้ายอมรับความรู้สึกของตัวเองต่างหาก เอาเถอะ ฉันจะไม่ถามอะไรแล้ว เพราะรู้ดีว่าคุณจะไม่ยอมพูดสิ่งที่รู้สึกจริงๆ แต่ขอบอกเอาไว้ก่อนนะ ฉันทนเท่าที่ทนได้ บางทีฉันอาจจะไปก่อนเวลาที่ตกลงกันไว้ หมอนทองพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบและเดินจากไปทันที ทิ้งให้ปราชญ์ยืนอึ้งพูดไม่ออก หมอนทองชอบพูดคำว่าจะไป แต่มันไม่เคยจริงจังเท่ากับครั้งนี้เลย หมอนทองวางแล็ปท็อปบนโต๊ะญี่ปุ่นตัวเล็ก ส่วนตัวเองนั้นนั่งอยู่บนพื้นด้านหน้าโซฟารับแขกตัวใหญ่ รอบตัวเต็มไปด้วยหมอนใบเล็กใบน้อยที่เธอหยิบออกมาจากโซฟา ส่วนปราชญ์เพิ่งกลับมาจากทำงาน เลือกที่จะนั่งมองการทำงานของเธอเงียบๆ ยิ่งรู้จักยิ่งรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เก่งกว่าที่คิดเอาไว้มาก เธอทำงานได้รวดเร็วและใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เขาเห็นหมอนทองตรวจสอบรายละเอียดต่างๆไม่ต่ำกว่า2ครั้ง แถมยังตอบอีเมลลูกค้าเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่วด้วย คุณทำงานได้ละเอียดและเร็วมากเลยนะ เขาชม ขอบใจที่ชม ถามหน่อย ชอบสวนทุเรียนมากเลยเหรอ สวนทุเรียนคือสถานที่ที่ฉันรัก ฉันโตมาจากที่นั่น ตั้งแต่เด็ก ฉันตั้งใจเอาไว้ว่าจะกลับไปพัฒนาสวนและช่วยธุรกิจของที่บ้าน แต่ทำไปทำมา ฉันก็สนใจธุรกิจหลายอย่างเลยเป็นอย่างที่คุณเห็น หมอนทองตอบคำถามในขณะที่สายตายังคงจับจ้องอยู่ที่หน้าจอ แล้วคุณล่ะ ทำไมเลือกทำงานด้านนี้ เท่าที่รู้ คุณมีที่ดินมากมาย สวนทุเรียนที่เมืองจันทร์คุณกลับปล่อยทิ้งไว้ไม่ดูแล หุ้นก็มีอยู่หลายที่ ความจริงคุณไม่ต้องทำงานเลยก็ได้แต่คุณก็ยังทำ แถมยังเลือกงานในวงการบันเทิงและด้านการแสดงอีก คราวนี้เธอเป็นฝ่ายถามบ้าง การแสดงทำให้ผมได้ปลดปล่อย ปราชญ์เอนตัวไปพิงพนักโซฟาด้วยท่าทางที่ผ่อนคลาย ปลดปล่อยเหรอ ใช่ การแสดงทำให้ปลดปล่อยอารมณ์ที่เก็บไว้และไม่ได้ระบายที่ไหน ตอนที่เล่นละครผมสามารถตะโกนได้ โวยวายได้ ร้องไห้ได้ แต่ชีวิตจริงทำไม่ได้ เขาบอกตามตรง จะว่าไปเขาก็ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ต่อหน้าคนอื่นมากนัก ยกเว้นเสียแต่ว่าอยู่กับเธอ เวลาได้อยู่กันตามลำพัง หมอนทองมีโอกาสได้เห็นหลายมุมของเขา คุณรู้ไหม การเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกมันเป็นเรื่องดี แต่มันต้องอยู่ในจุดที่พอสมควร ไม่ใช่เก็บไว้จนมากเกินไปจนกลายเป็นการเก็บกด หญิงสาวพูดด้วยความหวังดี ถึงได้บอกว่าการแสดงทำให้ผมได้ระบายไง ความจริงถ้าคุณคิดอะไรก็พูดออกมาเลยก็ได้นะ การเก็บความรู้สึกเอาไว้มากเกินไปมันอึดอัด จริงอยู่ คุณได้ระบายเมื่อได้แสดง แต่คุณไม่ได้แสดงทุกวัน จะไปพูดให้ใครเขาฟัง ไม่มีใครฟังคุณก็พูดกับตัวเองสิ บ้าไปแล้ว เขาหัวเราะ ไม่บ้าหรอก พูดกับตัวเองในกระจก บอกว่าวันนี้ไปเจออะไรมาบ้าง เล่าเรื่องราวของตัวเองออกมา อย่างน้อยการออกเสียงหรือการเปล่งเสียงมันทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้น หมอนทองแนะนำ คุณเคยทำเหรอ ทำ บางทีนะ เวลาอึดอัดมากๆ ฉันจะเอาภาพถ่ายของคนที่ทำให้ฉันอึดอัดมาแปะไว้ตรงหน้าประตู แล้วก็ยืนด่ารูปนั้นจนกว่าจะพอใจ มันก็โล่งดีเหมือนกัน คุณนี่แปลกนะ ฉันไม่ได้แปลก ฉันไม่ชอบการนินทา ดังนั้นสิ่งที่จะช่วยเรื่องนี้ได้ก็คือทำแบบที่บอก ยอมเปลืองหมึกปริ้นภาพออกมาแล้วด่าแค่นี้ก็พอแล้ว พรุ่งนี้มีเรียนจัดดอกไม้ไหม เขาเปลี่ยนเรื่อง ไม่มีค่ะ แต่มะรืนมี ถ้าอย่างนั้นช่วงเวลาที่ว่างเรามาทำกิจกรรมด้วยกันไหม คำเชิญชวนของเขาทำให้เธอเริ่มไม่ค่อยไว้ใจ คุณจะชวนฉันทำอะไร ลามก คุณคิดจะเคลมฉันเหรอ อย่ามาคิดไม่ดีกับฉันนะ บอกเอาไว้ก่อน ต่อให้คุณอ่อยแค่ไหนฉันก็จะไม่ใจง่าย ฉันบอกแล้วว่าต่อจากนี้ไปฉันจะยอมนอนกับคุณก็ต่อเมื่อเราแต่งงานกันแล้วเท่านั้น หมอนทองรีบพูด หมอนทอง คุณคิดไปถึงไหนแล้ว อ่านนิยายหรือดูหนังดูละครมากเกินไปหรือเปล่า ปราชญ์ย้อนถามสีหน้าและแววตาของเขามีความเอ็นดูปนขำ สายตาคุณมันบอกว่าอยากจะจับฉันโยนลงบนเตียง บ้าไปแล้วคิดอะไรแบบนั้น หรือคุณไม่คิด ก็คิด คราวนี้เขาสารภาพตามตรง เห็นไหม คุณคิดจะเคลมฉันมานานแล้วละสิ ขอบอกเลยนะ ฉันสวยแต่ไม่ง่าย แต่จะว่าไปก็ไม่ยากนะ ถ้าคุณยอมแต่งงานกับฉัน คนฟังหลุดหัวเราะออกมาเมื่อฟังจบ หมอนทอง ตั้งสตินะ ผมแค่จะชวนคุณไปกองถ่าย ไม่ได้ชวนไปทำกิจกรรมอย่างที่คุณคิด ทำไมคุณคิดมากขนาดนี้ ก็คุณชอบพูดให้คิด พอรู้ว่าเขาจะชวนไปทำอะไร หมอนทองถึงค่อยรู้สึกว่าตัวเองพูดมากเกินไปแล้ว มันไม่รบกวนการทำงานของคุณแน่นะ ฉันกลัวว่าการไปกับคุณจะไปรบกวนการทำงานของคนอื่น ไม่หรอก อยากไปไหมล่ะ ไปค่ะ หมอนทองรีบตอบทันที เหงาแล้วสิ ปราชญ์แกล้งถาม ให้พูดตรงๆก็ไม่เหงานะคะ ฉันมีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำ ถ้าไม่ไปเรียนจัดดอกไม้ ฉันก็ออกไปซื้อของ ออกไปเดินเล่นในเมือง หาอะไรอร่อยๆกิน อ่านหนังสือบ้าง ดูหนัง ฟังเพลงไปตามประสา หมอนทองบอก ค่อยยังชั่ว ผมกลัวว่าคุณจะเหงา เป็นห่วงฉัน น่ารักนะเนี่ย หมอนทองแกล้งยอ อย่ามาล้อเลียน ตอนนี้หิวแล้ว ไปหาอะไรกินข้างนอกดีกว่า ไปไหม เขาชวน ไป เธอตอบตกลงทันที ปราชญ์ลุกขึ้นยืน อมยิ้มเล็กน้อยแล้วดึงคู่หมั้นเข้ามาใกล้ ก่อนไปมีบางอย่างที่ต้องทำ ทำอะไรคะ เขาไม่ตอบแต่ยื่นหน้าเข้ามาใกล้แทน และจากนั้นหมอนทองก็ไม่มีโอกาสได้ถาม เพราะถูกเขาปิดปากด้วยจูบเรียบร้อยโรงเรียนปราชญ์ไปแล้ว หมอนทองก้มหน้าก้มตาเดินไม่ยอมสบตาเขาตั้งแต่ออกมาจากที่พัก เนื่องจากก่อนออกมา ถูกเขาจู่โจมจูบอย่างไม่ทันตั้งตัว ส่วนปราชญ์เดินอมยิ้ม เขาชอบเวลาที่เธอเขินเพราะดูน่ารักและน่าทะนุถนอม ที่สำคัญ เวลาที่แก้มของหมอนทองแดง มันเพิ่มความเย้ายวนให้โดยที่เจ้าตัวเองก็คงไม่รู้ เดินควรจะมองข้างหน้าสิไม่ใช่มองพื้น ปราชญ์บอก ฉันไม่อยากมองหน้าคุณ หมอนทองตอบ ส่งผลให้เธอสะดุดขอบฟุตบาทและล้มลงไปกองที่พื้นทันที ปราชญ์ตรงเข้าไปรีบประคองให้ลุกขึ้นมานั่งช้าๆ เป็นอย่างไรบ้างเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไม่ หญิงสาวบอกปัด ทั้งทำท่าจะยืนด้วยตัวเอง โอ๊ย เธอร้องออกมาเสียงดังเพราะเจ็บที่ข้อเท้า เป็นอะไรเจ็บตรงไหน ข้อเท้า ปราชญ์เอื้อมมือไปจับที่ข้อเท้าแล้วบีบมันเบาๆ แต่ผลที่ตามออกมาคือเสียงร้องโหยหวนของคู่หมั้น เจ็บนะ คิดจะแกล้งกันหรือไง สาวแสบต่อว่า แต่แทนที่เขาจะโกรธกลับขำแทน น่าจะบวม เท้าคงพลิกแล้วก็กระแทกพื้นอีก พูดจบเขาก็อุ้มเธอขึ้น ฉันเดินไหวนะ อยู่นิ่งๆให้ผมอุ้มมาดีแล้ว แต่หุบปากได้แล้ว รู้ไหมบางทีคุณก็พูดมากเกินไปจนผมรำคาญ ปราชญ์แกล้งดุ คนบ้า หมอนทองหน้างอ เงียบได้แล้ว ที่ให้เงียบไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องพูดเลย เวลาผมถามก็ตอบเข้าใจไหม ปราชญ์ดักคอเอาไว้ก่อน เพราะรู้ถึงความกวนประสาทของอีกฝ่ายเป็นอย่างดี เพคะฝ่าบาท หญิงสาวขานรับเสียงหวานพร้อมทั้งประชดไปในทีสำหรับนิยายเสียงเรื่องขอให้รักของฉันคือเธอตอนที่ 27 ถึงตอนที่ 29 ก็จบลงแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบกุหลาบแก้วฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และถ้ารักกันแน่ๆ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด กุหลาบแก้วขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขกับการฟังนิยายเสียงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลาก่อนค่ะ